นี่ครับหลิ่วตันครับ โอเคครับใส่แถวนี้แหละครับ นี่หลิ่วตันครับ อยู่จัง ได้ยินเสียงบ่ครับ กันครับกันนะ ก็สิไปใส่ฟังผุ่นวะ ใส่ฟังผุ่นตั้งกล้องนี้ ใส่วะ มันก่อนมันทำเลดีๆก่อน ใส่นี่ ใส่นี่กลับไปอยู่บุญ เอารอลุ้นรอติดตามมึงครับ คักแล้วคักแล้ว เอ้ย รุ่น รุ่นคักรุ่นแน่ เอ้ยกับเจ้ากองอีสาน ตรวจจานแล้วครับ พูน นี่พุ่น ใส่มาจอดรถฟังเสียงเพิ่น เอาตามนั้นครับเดี๋ยวไปเก็บตัวมันครับ หลิ่วตันหลิ่วตัน ตั้งดน มาด ว่ามันสิบ่ มาขัน เลาะไล่ ตัวแม่แข็งแรงแข็งแรง มาก็มาโยนอยู่ ข้างมือทั่วพุ่น กลางทงพุ่น ใส่เวลาโดนเติบอยู่ครับ เอา นั่น เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนครับ เอ้า ผมว่าตาเสียดายที่บ้าน โอ้ย จังได้บ้าน ไปเบิ่งอยู่รถโอ้ย ตาย อยู่ตันก็สิได้เฮ็ดจังไดแนวนี้ ฮะ เอา เบิ่งว่างนี่ล่ะ ครับปลดเอาตัวมันออกมาเบิ่งครับ เอาเบิ่งโตมันครับ เบิ่งพิเศษมีบัวแต้มอีกต่างหาก ห่วย หลายอันหลายแนวเถอะเนาะหวานนกตัวนี้ นี่แหละครับนกหลิ่วตัน สอตามสิหลอดตาออกมาเลยครับ ตัวใดกับตัวนั้นแหละครับ ปากน้อย บัวแต้ม มาตรฐานครับ เจ้ากล้องอีสาน ครับ เสือหมอบช้างเออุดรครับ กะเบิ่งแล้วสิได้ปล่อยแล้วครับ เป็นหลิ่วตัน เป็นหยังคือปล่อยนกหลิ่วตันครับ ตามันบอดครับ ตามีข้างเดียว เสียดายครับ เบิ่งหน้าผากก็มีด่างๆ เขาเอิ้นอิหยัง เป็น ก็เสียดายครับ นกก็งามงามครับ มันบ่สมประกอบ เฮาก็ปล่อยครับ คือผมบ่เก็บอยู่แล้วครับ นกพิการ อาจารย์ท่านใดว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มาเบิ่งครับ ผู้ถือผู้บ่ถือ ก็คือบ่ ผมก็บ่ได้ถือหยังหรอกครับ แต่ว่าบ่เห็นเพิ่นพิการล่ะคือเลียโตน เฮ็ดจั่งซั้นนะ เลียโตนอยู่คือต่อนก คันสิว่าผู้เพิ่นว่ากะต่ออยู่ครับ ต่อไปเลี้ยงไปหยัง อันนี้นกพิการเฮาก็บ่เลี้ยงนะครับ เป็นหลิ่วตันเด้อครับเด้อ นี่ เอาครับ กะเสียดายครับ เสียดายหยังติ เสียดายมันเป็นหลิ่วตัน แต่ว่าก็สิได้ปล่อยเนาะครับเนาะ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ มันแดดแล้วครับ สิบ่ค่อยชัดค่อยอัน เอา ปล่อยเนาะครับเนาะ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ อ่ะ ใหญ่ไปจับได้เด้อบักหลาเด้อบาน ไป หลบหลีกดีๆ ไป ไปบักหลา ไป หาลูกหาเมียเด้อ ไป ไป บ่อยากไปล่ะ ไปลูกหลาไป เออ ไป ไป ไปแล้วครับ เอาลงดิน ลงดินครับ บ่ไปไกล นั่น โอ้ กะ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิย้ายไปเบิ่งทางใหม่แล้วครับ แต่ว่าก็สวยล่ะ ก็สิอวยเข้าทางบ้านพุ้นละครับ 2 โมงกว่าแล้วครับ ครับ กะขอบบุญขอบคุณทางน้าภูวดลครับ ที่ฝากชุดมาให้ครับ ใส่ต่อนก คักหลาย เอาครับ ขอบคุณ ขอบคุณไปหลายๆ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับ สวัสดีครับ